อ่อมน่องวัวเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของภาคอีสาน เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะตั้งน้ำให้เดือดใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แล้ว แล้วก็มาเทน้ำทิ้ง ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่หาทานยากมากๆเลยค่ะ 1 ปีจะมีครั้ง แกงอ่อมน่องวัวเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อทางภาคอีสาน มีใครชอบกินกันบ้างไหมคะ เป็นเมนูที่หาทานยากมากๆเลยค่ะ พอเราล้างความสะอาดที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำค่ะ การทำกับข้าวไม่มีอะไรตายตัวไม่มีอะไรแน่นอน ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก มีอะไรก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะ
พริก
นำตะไคร้หอมแดงมาโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โขลกให้ละเอียดตามที่ต้องการเลยค่ะ แล้วเราก็จะนำน่องวัวที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่เครื่องแกงลงไป ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอม เราจะยังไม่ใส่น้ำนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมเลยค่ะ ผัดออกมาแล้วหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้จ้า ขั้นตอนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ รอให้น้ำเดือด หรือว่ารอจนกว่าน่องวัวของเราจะสุกเปื่อยยุ่ยดีเลยค่ะ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว เราก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่ชูรสลงไปค่ะ ใส่ปลาร้า ขั้นตอนนี้จะใส่เลือดลงไปด้วยนะคะทุกคน เป็นเลือดหมูค่ะ เพื่อให้แกงอ่อมของเราสีข้นน่ากินขึ้นนั่นเอง เรามาเตรียมผักที่จะใส่กันค่ะ มีผักชีลาว ต้นหอม ใบชะพลู ใส่ลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราจะไม่ทำให้ผักสุกมากนะคะ เดี๋ยวจะไม่น่ากิน ชิมรสชาติตามใจชอบเลยนะคะทุกคน ผักใกล้จะสุกแล้วค่ะ กลิ่นหอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงคะ หน้าตาน่ากินไหมเอ่ย แกงอ่อมน่องวัว กับข้าวอีสานบ้านเฮา เป็นเมนูที่ทุกคนชอบมากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ